กินรสต้มยำนะคะ จะเผ็ดไหมนะ
มันชีส ไม่ผิดหรือเปล่า
อืม เหมือนกินต้มยำเลยอะ อะไร สวัสดีค่ะ หม่าม๊าเปิ้ล
นี่ค่ะ กับน้องเคทเคท
จากช่อง iapplestyle นะคะ ก็ช่วงนี้โควิดระบาด น้องเคทเลยเป็นยังไงบ้าง คุณครูสั่งหยุดเรียนจนถึงปีใหม่เลยนะคะ
คุณคุณ จะหยุดเรียน
<laughs> หยุดเรียนแล้วเป็นยังไง ไม่มีอะไรทำเนาะ
ใช่
วันนี้นะคะ แม่กับลูกก็เลยมาชวนกันเล่นเกม อันนี้ค่ะ เป็นเกมจับผิด ซึ่งช่วยในเรื่องของการ ช่วยสายตาเรื่องสายตานะคะ แล้วก็สมองนะคะ ที่ทำให้แบบว่า มองไวขึ้น ก็คือเราจะไม่ดูจอกันนะคะเด็กๆ และเพื่อให้การเล่นเกมมันสนุกขึ้น เราก็จะมีบทลงโทษ ถ้าใคร หารูปในนี้นะคะ ตามเกมแพ้เนี่ย เราก็จะต้องมากินพริก
ใช่
น้องเคทเคยกินพริกไหม
ก็คือ
แล้วก็ผู้สนับสนุนรายการนะคะ ที่ส่งของมาให้ทดลองนะคะ น่ารักมากเลยก็คือคุณขันติ ส่งพริกอบกรอบนะคะ มาให้ถึงสามรสชาติเลย วันนี้เราก็จะมาเทสการกินพริกกรอบครั้งแรกนะคะ ซึ่งเราไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลย แต่เห็นมันอ่าฮิตมานานแล้วเนาะ
ชอบ
เขาบอกว่าการกินพริกกรอบเนี่ย มันช่วยอะไรรู้ไหม ช่วยมีช่วยให้อ่าบำรุงสายตาได้เพราะว่ามันมีวิตามิน เอ วิตามิน ซี มีโปรตีนแล้วแถมช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายด้วย แต่ประเด็นก็คือคนที่ไม่ทานพริกเลยอย่างน้องเคทกับมาม่าที่ทานเผ็ดน้อยเนี่ย เราจะกินได้ไหม ซึ่งดูสีของพริกสิ มันแดงมากๆเลย เดี๋ยวเราไปลองเล่นเกมกันเนาะ แล้วมาดูกันว่าขันติพริกอบกรอบ จะอร่อยเด็ดแค่ไหน และถ้าเกิดเราแพ้ แล้วเราต้องมากินพริกเนี่ยจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย ก่อนที่เราจะมาเล่นเกมเพื่อหาคนแพ้กัน เราก็ต้องเอา อุปกรณ์ที่ใช้ในการ ลงโทษคนแพ้มาก่อนนะคะ เราก็เลยมาใส่พริกนะคะสามรสชาติลงไปในสาม สาม สามชามนี้นะคะ ก็อันแรกนี่คือ พริกขันตินะคะ อบกรอบรสชีสหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นพริกขันติอบอบกรอบรสขันติ นี่ หน้าตาก็จะ คล้ายๆกันนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นพริกอบกรอบขันติรส ต้มยำ ก็จะมีหน้าตาอย่างนี้เหมือนกันนะคะ โอเคเราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว น้องเคทจำได้ไหมว่ารสอะไรมั่ง
จำได้
อันไหนรสต้มยำ อันไหนรสต้ม ถูกต้องไหนกินเหมือนต้มยำไหม
เนื้อ
<laughs> อันไหนรสชีส
อันนี้
อ่า อันนี้รสชีส อันไหนรสขันติ
อันนี้
อ่า รสจะเข้มๆหน่อยนะ โอเค ในเมื่อเราได้วัตถุดิบสำหรับ คนแพ้แล้ว เราก็ไปเล่นเกมกันเลยดีกว่า นะคะ
เย้
เย้
ทำอะไรอยู่คะลูก
ต่อ
ต่อแผ่นเกมใช่ไหม ไหนแผ่นเกมหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันเนาะ อืม
ตาอยู่ไหน
ดูพริกขันติสิลูก มาม่าอยากลองชิมแล้วแอบชิมได้ไหม มาม่าขอลองชิม รสชีส อืม อร่อยมากเลยอ่ะ กรอบด้วย อันนี้รสขันติ อืม ออกเค็มๆเนาะ อันนี้เป็น รสต้มยำอืมเหมือนกินเครื่องต้มยำเลย อร่อยมาก เป็นไงคะตอบเสร็จหรือยัง ตอบเสร็จหรือยังเอ่ย อ่า มามาพร้อมเล่นแล้วนะ
เก่งมากเลย น้องเคสต่อประกอบจนเป็นอย่างนี้แล้ว ก็คือเกมนี้นะคะ ก็จะมีเป็นแผ่นจิ๊กซอว์แผ่นใหญ่มากๆ ก็จะมีตัวการ์ตูนตัวอะไรต่างๆเนี้ย เยอะแยะเลย แล้วก็จะมี แผ่นการ์ดโจทย์นะคะ ซึ่งมีรูปที่ไม่เหมือนกันนะคะ มาไว้สำหรับวางตรงกลางให้เราหา แล้วก็จะมีตัว นี้นะคะ ในการ์ดใบหนึ่งเนี่ย มันก็จะมีรูปอะทั้งหมดสามรูปให้เราหา เขาก็จะเลยมีไอ้แท่งๆอย่างเงี้ยค่ะ คนละสามอัน เกมนี้เล่นได้ทั้งหมดกี่คน
สี่คน
ได้สี่คนเพราะมีทั้งหมดสี่ สี่สีนะคะ แล้วก็สามารถเล่นแบบจับเวลาก็ได้ แต่เราจะไม่เล่นจับเวลากันเนอะ เพราะว่านี่ยังเด็กเล็กอยู่ น้องเคทเพิ่งอายุห้าขวบเอง อาจจะสายตายังไม่ว่องไวเท่าผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ ให้เป็นคะแนนนะคะ เป็นห่วงกรณีที่สมมติเราหารูปได้แล้วเนี่ย เราก็จะใส่ไปวงวงหนึ่ง เพราะว่าการ์ดแผ่นหนึ่งมีสามแต้ม เราอาจจะได้หนึ่งแต้ม หรืออาจจะได้สามแต้ม หรืออาจจะได้สองแต้ม แล้ว เรามาดูตอนท้ายว่าใครได้ไอ้วงวงเนี้ยมากสุดก็เป็นคนชนะนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นกี่ครั้งดี เล่นสามตาพอเนอะ เล่นไปตัว
แต่หนูอยากได้ห้าตา
ห้าตาเลยเหรอ เยอะไปไหมอ่ะ
ไม่
โอ้งั้นโอเค เรามาลองเล่นกันนะคะว่า ใครจะเป็นคนแพ้ ถ้าใครแพ้โดนอะไร
กินพริก
กินพริกของคุณขันตินะคะ เราไปเล่นกันเลย อันแรกนะคะจะเป็นอะไร ให้เพื่อนๆดูโจทย์กันก่อน แต่แนว อะไรเนี่ย เอ้ย มาถึงได้เลยได้ไง เอ้ยได้สองคะแนนแล้วหม่าม๊ายังไม่ทันหาเลยตายแล้ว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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขี้โกงนะ โอ๊ยมองทำไมทำไมตาดีเกินคาด อยู่ไหนอะ โอ๊ยหม่าม๊าได้เย้ ตานี้นะคะ ตาแรกมีสามรูปน้องเคทเป็นสีชมพูนะคะ
สอง
เจอไปแล้วทั้งหมด
สอง
สองอันนะคะ
มามาได้หนึ่ง
โอ้ยเดี๋ยวตาต่อไป ต้องมาชนะบ้างแล้วไม่งั้นเดี๋ยวโดนกินพริก อ่าเดี๋ยวให้คะแนนก่อน
หนูอยากกินพริก อยากกิน
ได้ หนูอยากแกล้งหม่าม้าให้หม่าม้ากินพริกใช่ไหม
ใช่
โอเค
อุ้ย
อ่าเอาออกนะคะของน้องเคทได้สองแต้มของหม่าม้าได้หนึ่งแต้ม แล้วก็มาไว้ข้างๆนะคะ เสร็จแล้ว เราก็มาเปิดใบต่อไป หน้าตาเป็นงี้เห็นไหมเอ่ย
ได้นอน เบอร์สามอยู่ไหนนะ
ไม่ต้องหนีแบบ
เบอร์สามอยู่ไหนนะ มีไหม
เก้าศูนย์
เฮ้ยทำไมหายากจังอันเนี้ย
หรือว่า
มันต้องมีสิมันไม่มีไม่ได้แต่ว่ามันตาลายน้องกิ๊กจะบังมามาสิ บังจังเลยเนี่ย โอ๊ยไม่เจอเลยอะ
อุ้ยไม่เจอเลยแสดงว่าไม่มี
ไหนอ้าวหมามาเจอของขวัญแล้ว อีกอันนึงอีกอันนึง คืออะไร อยากได้เหรอ มันอาจจะไม่ใช่สามก็ได้มันคือตัว
M เย้ ตานี้หม่าม้าเป็นฝ่ายชนะได้ทั้งหมด สามแต้ม แพ้เป็นไงบ้าง ยังไม่จบเกมไม่เป็นไรใช่ไหม
ต้องหนูต้องได้ให้ได้
โอ้ต้องชนะให้ได้ใช่ไหม
เกม เกมอีกสองเกมหนูจะต้องได้ให้ได้
<laughs> ช่วยฝึกในเรื่องของการรู้แพ้รู้ชนะด้วยนะคะเพราะว่าในแต่ละด่านในแต่ละใบเนี่ยบางทีเราอาจจะเป็นคนแพ้บางทีเราก็อาจจะเป็นคนชนะนี่เราเล่นไปกี่เกมแล้ว แอบดูก่อนไม่ได้เอาโชว์โชว์เลยโชว์เลย ไหนหน้าตาเป็นไงดูสิ วาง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  อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เครื่องเหลาดินสอเหรอใช่ไหม
ไม่ใช่
เครื่องเหลาดินสอไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เห็นแบบ
แป๊บตรงไหน
โอ๊ยตายแล้วตายแล้ว หนูอยากได้กวางหนูชอบกวางหนูชอบกวาง
มีอะไรอีกอ่ะ หนูชอบถ้าหนูหาไม่เจอก็ไม่ได้ เอ้ยหมากันหนังสือแล้วเย้
หนูชอบกวางหนูชอบ
อ้าเจอกวาง <laughs> อยู่ตรงหน้าเกมนี้หม่าม๊าได้สองแต้มเอาละเอาละใครจะแพ้ ใครจะแพ้ใครจะชนะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกสองเกมใช่ไหมสองเกมเลยเหรอ อีกเกมพอแล้วมั้ง
ห้าเกม ห้าเกมไปยังไงห้าเกม
อ่าโอเค อีกสองเกมอีกสองเกมนะคะมาดูว่าใครจะแพ้นะ อ่านี่ทั้งหมดตอนนี้สามใบแล้วนะคะอีกสองเกมเรามาตัดสินกัน อะไรไหนยังไม่เห็นเลย นี่ เขาบอกว่ามีอะไร
เรือ
เรือ
เรือแบบนี้
ตัว เอส แล้วก็ ยังไม่ทันหาเลย เจอตัว เอส แล้วเย่ ต่อไปเหลืออีกอันเดียวปลาสีเขียว
ปลา
ปลาสีเขียว
มันพังตัว
มัน <laughs> พรางตัวมันไม่ได้พรางตัวแต่เราหา น้องเคได้สองอันงวดนี้ ไหน โอ้ยมามาได้หนึ่งแต้ม อ้าวเปิดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย สีเขียวมีดินสอสี อยู่ข้างหน้าเลย โอ้ยตานี้ไม่ได้น้องเคทได้อ่ะ โอ้ย ไหนเรามานับคะแนนสิครบแล้วทั้งหมด ห้าใบนะคะ
แปดหนูได้แปด
ได้แปดเหรอเดี๋ยวมามาขอเก็บตัวก่อนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ด ใครชนะ
หนู
อ้า
หนูได้แปด
มาม่าโดนกินเองแพ้ไปหนึ่งคะแนนเอง
หนูได้แปด แปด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 
โอเคยอมรับในชะตากรรมแต่เขาบอกว่าพริกของขันติไม่เผ็ด น้องเคเลือกมาจะให้มาม่ากินรสอะไร เลือกเลย
ต้มยำ
ไหนอันไหนคือต้มยำ
ต้มยำคืออันนี้
อันนี้อะไรต้มยำใช่ไหม
เหมือนชีสเลย
น้องเคทเลือกให้กินรสต้มยำนะคะจะเผ็ดไหมนะ
เหมือนชีส ผิดหรือเปล่า
อืมเหมือนกินต้มยำเลยอะ อร่อยอืม อร่อยมากเลยไม่เผ็ดด้วย น้องเคยลองกินเดี๋ยว อืม
ไม่เอา
ลองกินนิดเดียว โอเค อาปาก อืม เป็นไง
อร่อยมาก
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
จริงอ่ะไหนลองกินอีกอันนึง ถ้าอาปากเลย อืม อร่อยไหม เออเด็กกินได้ไม่ไม่เผ็ดเผ็ดนิดนึงไม่ใช่ว่าไม่เผ็ดใช่ไหมแต่พอกินได้โอเค อร่อยมากอันนี้รสต้มยำสุดยอดค่ะ ก็วันนี้นะคะสนุกมากเลยกับการเล่นเกมใช่ไหมลูก
คืนนี้หนูอยากเล่นเกมอีก
เอาแล้วเดี๋ยวเราขอตัวไปเล่นเกมกันต่อนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็สนุกมากเลยนอกจากเล่นเกมแล้วเรายังมีการท้าทายด้วยการกินพริกกันอีก ก็ถ้าเกิดใครอยากลองนะคะพริกขันติ อบกรอบเผ็ดน้อยที่สุดในโลกแล้วก็อร่อยที่สุดในสามชาตินะคะ ไปลองดูรายละเอียดข้างล่างนะคะที่จะให้ไว้แล้วลองสั่งสั่งซื้อมาทานดูนะคะช่วงปีใหม่นะคะเล่นเกมกันสนุกสนุกแล้วก็ มีอะไรท้าทายมันก็ยิ่งทำให้เราสนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากขึ้นนะคะส่วนวันนี้นะคะขอขอบคุณนะคะสปอนเซอร์ใจดีคุณขันติมากนะคะที่ส่งพริกอร่อยๆมาให้ทาน เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปเจออะไรหรือไปทำอะไรนะคะโปรดติดตามนะคะช่อง iapplestyle วันนี้บ๊ายบายค่ะ อร่อยมากเลยเนาะ ถ้ากินหมดนี่เดี๋ยวมาม่าต้องซื้ออีกเดี๋ยวคืนนี้เราเอาไปให้ป๊าป๊ากินกันดีไหม
มามายังไม่ได้ปิดเลย
โอ้ใช่เดี๋ยวมันแข็งเดี๋ยวมันเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไม่กรอบใช่ไหม
โปรดติดตามช่อง iapplestyle ด้วยนะคะ บ๊ายบาย